วันนี้เมนูพิซซ่ามะตะบะค่ะดึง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 
เมนูฟิวชั่นง่ายๆ แต่บอกเลยว่าเลิศมากค่ะ ผสมผสานความเป็นตะวันตกตะวันออกได้ลงตัวสุดๆ
ฮึบ farmhows พ็อกเก็ตพิซซ่าฮาวายเอียน pink sauce ค่ะ นี่ค่ะ ดูถุงสังเกตว่ามีพี่พลสุดหล่อของมาดามตวงด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถทานเปล่าๆก็ได้ แล้วก็เพื่อความอร่อยนะคะ เอาแบบนี้ไปอุ่นในไมโครเวฟค่ะ ก็จะอร่อยมากขึ้นค่ะ
เริ่มจากการตีไข่ไก่ในชามให้เข้ากันดี เติมแป้งสาลีและน้ำเปล่าตีจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันใช้ไฟกลาง เทส่วนผสมไข่ลงไปให้แผ่เป็นแผ่นบางๆ วางขนมปังพ็อกเก็ตพิซซ่าฮาวายเอียนลงตรงกลาง แล้วตามด้วยพริกหวาน แฮม หอมใหญ่ และมอสซาเรลล่าชีสเยอะๆ ให้จุใจเลยค่ะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวก็พับขอบไข่เข้ามาห่อรอบๆ ให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนห่อมัตตบะเลย พลิกกลับด้าน ทอดต่อจนเหลืองทองและชีสละลายทั่ว ตักขึ้นวางจานเสิร์ฟตอนร้อนๆ คู่กับอาจาดและซอสมะเขือเทศบอกเลย เข้ากันมากกว่าที่คิด ทั้งหอม ทั้งชีสเยิ้ม แถมมีรสสดชื่นจากอาจาด Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ
อืม อร่อย